คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับตัวลำโพง JBL Xtream 4 นะครับเป็นตัวลำโพง รุ่นใหม่นะครับจาก JBL นะครับเป็นซีรีส์ของตัว Xtreme นั่นเองเป็นซีรีส์4นะครับตัวนี้เป็น Xtream 3 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบคร่าวๆนะครับก็คือตัวนี้เป็น Xtream 3 ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาเปิดตัวได้ไม่นานนะครับช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยที่ตัว Xtream 4 นั้นกับตัว Xtream 3 นั้น คือรูปร่างของตัวลำโพงนั้นก็เรียกว่าคล้ายๆเหมือนกับคนเรานะครับที่ลักษณะอ้วนขึ้นบวมขึ้นตันขึ้นนั่นเองนะครับก็จะดูพองๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบบลูทูธด้วยนะครับก็คือจากเดิมนะครับที่เป็น 5.1 นะครับกลายเป็นบลูทูธ 5.3 ครับเป็นระบบรุ่นใหม่นะครับคือเป็นระบบAuracast นะครับในระบบรุ่นเก่านั้นจะเป็น Party Boost นะครับถามว่า 2 รุ่นนี้นะครับตามสเปคนั้นสามารถที่จะเชื่อมกันได้นะครับตามสเปคที่ระบุไว้ก็คือผ่านระบบ Party Together นะครับ แต่ณปัจจุบันนั้นผมได้ลองทำการเชื่อมต่อดูแล้วยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือตัวนี้เป็นระบบ Auracast นะครับก็จะเชื่อมต่อได้กับระบบ Auracast ก่อนเท่านั้นนะครับในส่วนระบบ Party Boost นั้นต้องรอดูการอัปเดตเฟิร์มแวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ตัวลำโพงนั้นมีลำโพง 2 ทางเหมือนกันนะครับก็คือมีบูฟเฟอร์2แล้วก็ tweeter 2 ดอกเหมือนกันนะครับให้กำลังขับรวมที่100 วัตต์เหมือนกันแต่ว่าตัวดอกลำโพงนั้นมีกำลังวัตต์ที่แตกต่างกันนะครับคือตัว Xtream 3 นั้นจะมีบูฟเฟอร์25 วัตต์2 ดอกแล้วก็มี tweeter 25 วัตต์2 ดอก รวมกันเป็น100 วัตต์นะครับในขณะที่ตัว Xtream 4 นั้น ก็มีวูฟเฟอร์2 ดอกมี tweeter 2 ดอกเหมือนกันนะครับแต่เรื่องของดอกลำโพงนั้นวัตต์ต่างกันนะครับก็คือตัววูฟเฟอร์เป็น30 วัตต์2 ดอกนะครับเป็น60แล้วก็มี tweeter 20คูณ2เป็น40รวมกันเป็น100 วัตต์นะครับในตัวค่าวัตต์ตัวนี้คือ100 วัตต์เป็นระบบ AC mode นะครับ ส่วนในเรื่องของดอกลำโพงนั้นมีขนาดที่ เท่ากันนะครับแต่ว่ากำลังวัตต์ไม่เท่ากันโดยที่ดอกลำโพงนั้นตัว tweeter นั้นมีขนาดประมาณ6หุนนะครับหรือราว20 มิลส่วนวูฟเฟอร์นั้นมีขนาดประมาณ2นิ้ว6หุนนะครับหรือประมาณ70 มิลนั่นเองนะครับ โดยที่การวางของตัวดอกลำโพงนั้นยังคงเหมือนกันนะครับก็คือมีตรงนี้นะครับเป็นตัววูฟเฟอร์2ดอกนะครับแล้วก็มี tweeter 2ดอกนะครับก็แยกเสียงซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับในเรื่องของการรองรับย่านความถี่ของตัวลำโพง Xtream 3 ตัว Xtream 4 นั้นก็เรียกว่า ย่านสูงนั้นที่ 20,000 เฮิรตซ์เท่ากันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ย่านต่ำเล็กน้อยนะครับโดยที่ตัว Xtream 3 นั้นนะครับก็จะรองรับที่ 53 เฮิรตซ์นะครับในขณะที่ตัว Xtream 4 นั้นก็ต่ำกว่ากันนิดนึงครับ 43 เฮิรตซ์ในตัว Xtream 4 นั้น เนี่ยครับจะมี จุดที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของปุ่มกดใช้งานนะครับจะเห็นว่า มีสัญลักษณ์ Auracast เข้ามานะครับ นี่ครับจะเป็นตัวในการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวเรื่องระบบ Auracast ไปก่อนหน้านี้แล้วในรุ่นของตัวGo 4ก็ Clip 5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power ปุ่ม Bluetooth ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มลดเสียงเล่นเพลงแล้วก็ เพิ่มเสียงนั่นเองนะครับ ในรุ่นของตัว Xtream 4 นั้นมีการปรับปรุงในเรื่องจุดหลักๆเลยนะครับก็คือตัวฐานล่างนะครับที่ เปลี่ยนจากของเดิมที่เป็นเส้นยางนะครับ จากของเดิมที่เป็นเส้นยางนะครับประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นๆนะครับ ในขณะที่ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนแล้วนะครับทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับตัวฐานยางเป็น2เส้นใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าทำให้ตรงเนี้ยโอกาสที่เส้นยางนั้นจะหลุดน้อยมากนะครับแล้วก็มีการวางที่นิ่งขึ้นนะครับจากการใช้งานแล้วนะครับส่วนด้านล่างที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็น สามารถที่จะถอดเปลี่ยนแบตเองได้ในอนาคตนะครับ ในตัวแบตเตอรี่นั้นอัปเกรดในเรื่องของการใช้งานมาพอสมควรนะครับสามารถรองรับการใช้งานมากขึ้นจาก Xtream 3 เรียกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับและอีกอย่างในตัวนี้นะครับเป็นแบตที่สามารถสลับกับตัว Party Box 320 ได้นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวแบตใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็เรียกว่าสามารถที่จะถอดสลับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับในอนาคต Passive นะครับตรงนี้ จะเป็นโลโก้ที่ เครื่องหมายอัศเจรีนะครับแล้วก็ตัว texture ตรงนี้นะครับจะมี texture ของความเรียกว่าดุดันมากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวแก้มยางตรงนี้นะครับ จะมี texture ที่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับตัวอัศเจรีเหมือนกันนะครับแต่ตัว passive นั้นเห็นไหมครับจะมีร่อง ดูบึกบึนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวขอบยางนะครับ เห็นไหมครับที่จากเป็นแง่ง3แง่งนะครับเห็นไหมครับกลายเป็น4แง่งนะครับ นะครับตรงโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีความแตกต่าง เนี่ยจะเห็นว่ามีความอ้วนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตัวลำโพงนั้นเรียกว่ามีน้ำหนัก ต่างกันนิดหน่อยนะครับโดยที่ตัว Xtream 3 นั้นประมาณราว 1.9 กิโลกรัม ส่วนตัว Xtream 4 นั้นน้ำหนักอยู่ประมาณสัก 2.1 กิโลกรัมต่างกันประมาณสัก 200 กรัมนะครับ ให้ดูความแตกต่างนิดนึงนะครับในเรื่องของปุ่มกดนะครับที่เปลี่ยนไป Passive นะครับแล้วก็ตัว ขอบยาง นะครับความอ้วนของ ถืออย่างนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สัญลักษณ์แบตยังคงมีเหมือนเดิมนะครับให้เห็นอยู่นะครับในตำแหน่งเดิมนะครับ บอกค่าแบตนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างนะครับตรงตัว ห่วงตรงนี้นะครับ จะมีความโค้งปูดขึ้นมานะครับเพื่อรองรับกับสายสะพายนะครับของตัว Xtream 4 นะครับที่มีให้มานะครับตรงนี้นะครับในตัว Xtream 3 ตรงนี้ จะโค้งเตี้ยกว่านี้นะครับตัว Xtream 4 นี้จะโค้งสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ แต่ก่อนนะครับตัว Xtream 3 นะครับจะมี Serial SN นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ Serial SN จะมาอยู่ ด้านล่างแทนนะครับ บริเวณ ขอบฝาตรงที่เปลี่ยนแบตนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัว Xtream 3 นะครับ จะเห็นว่า ตรงโค้งเหล็กอลูมิเนียมตรงนี้จะเตี้ยกว่านะครับแล้วก็เลข serial จะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ จะย้ายตำแหน่งไปนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเห็นไหมครับว่าจะเป็น พอร์ต USB-C เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีข้อความว่า Xtream 4 ตรงนี้จะไม่มียางแผ่นปิดด้านหลังนะครับ แต่ว่ายังรองรับการกันน้ำแบบ IP67 เหมือนเดิมนะครับ นะครับจะเป็นยางปิดนะครับในรุ่น Xtream 3 นะครับ แต่ว่าตัว Xtream 4 จะไม่มีนะครับ ก็ตัดปัญหาในเรื่องของ ตัวปิดยางขาดไปนะครับก็ช่วยได้แต่ว่าอาจจะดูไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าดูโล้นๆหน่อยนะครับแต่ท้ายสุดแล้วนะครับตัวลำโพงถ้าเกิดไปโดนน้ำหรือละอองก็ไม่ควรทำการชาร์จทันทีนะครับเพราะว่าความชื้นยังคงอยู่ได้นะครับที่พอร์ตนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ ตัวลำโพงทั้ง2รุ่นนี้นะครับก็ยังคงใช้ผ่านแอป JBL Portable เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวแนวเสียงของลำโพงตัว Xtream 3 กับตัว Xtream 4 นั้นมีความแตกต่างกันยังไงผมบอกงี้ดีกว่านะครับว่าจากการที่ผมใช้งานนะครับ พื้นฐานของตัว Xtream 3 นั้นเดิมก็เป็นลำโพงที่ มีเสียงกลางที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดนะครับ มีเสียงแหลมที่ ทอดได้ไกลเหมือนกันนะครับมีเบสที่ให้อารมณ์สนุกสนานนะครับ เรียกว่ามีความใสมีรายละเอียด พอสมควรนะครับแล้วก็มีเสียงกลางที่เป็นเอกลักษณ์อยู่พอสมควรนะครับก็คือมีเสียงกลางที่พุ่งนะครับตามสไตล์ JBL นะครับแต่ในรุ่น 4 นั้นผมกลับรู้สึกว่า มีการที่จะทำให้มันเรียกว่าดัน EQ เพิ่มมากขึ้นก็คือมีความแหลมที่ จัดจ้านมากขึ้น มีเสียงกลางที่ พุ่งมากขึ้น จนรู้สึกว่ามีความรู้สึกเสียดหูมากขึ้นนะครับในความรู้สึกส่วนตัวนะครับส่วนในเรื่องของเบสนั้นมีความรู้สึกว่า ให้แรงกระแทกที่กระชับมากขึ้นนะครับแต่โดยมวลแล้วจากการที่ฟังแล้วเหมือนกับ ความขอเรียกว่าความเนียนของเสียงนั้นผมกลับรู้สึกว่า Xtream 3 นั้นให้ความรู้สึกของความเนียนของเสียงนั้นได้ดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ในความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าลำโพงตัวนี้อาจจะยัง ไม่ผ่านการเปิดมาสักเท่าไหร่ผมก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับราวสัก 50-60 ชั่วโมงนะครับโดยการ test ชาร์จแบตไปในตัวด้วยนะครับประมาณสัก 5-6 รอบนะครับต้องบอกว่าแบตตัวนี้อึดมาก อึดกว่า Xtream 3 เยอะมากเลยนะครับ Xtream 3 นั้นแต่ก่อนที่ผมเคยใช้นะครับเท่าที่จำได้นะครับตัวลำโพงเนี่ยระดับเสียงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 50% เนี่ยก็อาจจะใช้ได้ประมาณสัก 10 ชั่วโมงนะครับบวกลบนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดเสียงสัก 70% เนี่ยอาจจะได้มาสัก 6 ชั่วโมงบวกลบเท่านั้นนะครับในขณะที่ตัว Xtream 4 เนี่ย จากที่ผมใช้งานนะครับก็คือเรียกว่า ในระดับเสียงที่ 50% เนี่ย รองรับการใช้งานเรียกว่า 20 ชั่วโมง บวกลบแบบสบายๆเลยนะครับ 50% นะครับ ในขณะที่เปิด test 70% เนี่ยระดับเสียงก็เรียกว่าดัง ดังดังมากเลยนะครับและเสียงกลางนี่ก็น่ารำคาญมากสามารถรองรับการใช้งานได้ถึง 15 ชั่วโมงบวกลบนะครับก็เรียกว่าเป็นลำโพงที่ แบตอึดขึ้นมาจาก Xtream 3 นั้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าในเรื่องของเสียงนั้น โดยรวมผมว่ามันออกแนวค่อนข้างที่จะ เกรี้ยวกราดกว่าเดิมนะครับ ก็คือผมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โดยตัว Xtream 3 นั้นราคาก็จะลงมาจากเดิมนะครับ แต่ก่อนเปิดตัวที่ 12,990 บาทนะครับ ก็ราคาก็จะลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อตัว Xtream 4 เปิดราคามาแล้วนะครับ เปิดตัวที่ 14,990 บาทนะครับ ก็เรียกว่าราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว Xtream 3 นั้นก็ราคาตอนนี้ก็จะลงมาหน่อยนะครับ ราคาช็อปก็อยู่ที่ประมาณสัก 9,000 บวกลบนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เรียกว่าราคาลงมาจากตัว Xtream 4 รุ่นใหม่อยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อก็อยู่ที่เพื่อนๆกันนะครับ ก็ไปลองชั่งใจดูนะครับว่า จะเล่นรุ่นไหนดีเล่นรุ่นใหม่นะครับ ก็รองรับระบบเชื่อมต่อรุ่นใหม่นะครับ 5.3 Auracast ได้นะครับ แต่ตอนนี้ในตัวรุ่นใหม่ยังไม่สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับในรุ่น JBL รุ่นเก่า อย่างพวก Boombox 2 Boombox 3 Flip 6 Shark 5 Xtream 3 ยังไม่สามารถเชื่อมกันได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่า ทดสอบแล้วนะครับยังเชื่อมกันไม่ได้นะครับ แม้ว่าในสเปคจะบอกว่ารองรับการเชื่อมต่อกันได้ในระบบ Party Together ก็ตามนะครับ แต่อนาคตค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เพลงให้ฟังเป็นแนวทางกันดูนะครับ ว่าตัวลำโพงตัว Xtream 4 นั้นแนวเสียงเป็นประมาณไหนนะครับ
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Feel it rising up, then I push it down, saying you're in love. I could go without, let me get away. It's over now, it's over now. So love me or leave me, I'm standing Alone, can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.